ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
แม่ทัพภาคที่สี่เป็นประธานทอดกฐินสามัคคี สืบสานพระพุทธศาสนา จัดสร้างพระอุโบสถและพัฒนาวัดไพโรจน์ประชาราม อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส ภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่นาฬิกา ณ วัดไพโรจน์ประชาราม ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์ แม่ทัพภาคที่สี่ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคที่สี่ เป็นประธานในพิธีทอดกฐินสามัคคี เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธา ถวายปัจจัยสมทบทุนสร้างพระอุโบสถ และพัฒนาวัด อีกทั้งเป็นการสืบทอดประเพณีอันดีงามทางพระพุทธศาสนา ส่งเสริมความรักความสามัคคีของประชาชนในพื้นที่ โดยมีพระครูวรปัญญาประยุทธ์ เจ้าคณะอำเภอรือเสาะศรีสาครเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยส่วนราชการ พุทธศาสนิกชนในพื้นที่ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง โดยปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินในครั้งนี้ มียอดทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่นสี่พันสองร้อยเจ็ดสิบหก บาท โดยแม่ทัพภาคที่สี่ได้พบปะพูดคุยกับพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมพิธี กล่าวว่า วันนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาร่วมทอดกฐินสามัคคี และพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนอำเภอรือเสาะ กิจกรรมดังกล่าวเป็นการแสดงออกถึงความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นในพื้นที่ และอยากมาเน้นย้ำถึงการปฏิบัติตนตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ทั้งการสวมหน้ากากอนามัย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ เว้นระยะห่างทางสังคมอย่างเหมาะสม และขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนเข้ามารับบริการฉีดวัคซีน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ยังมีความน่าเป็นห่วงอย่างมาก นอกจากนี้อยากฝากให้พี่น้องประชาชนได้เป็นหูเป็นตาให้กับหน่วยงานรัฐในพื้นที่ หากพบเห็นสิ่งผิดปกติสามารถแจ้งมายังหมายเลขโทรศัพท์แม่ทัพภาคที่สี่ หรือหน่วยงานทหารในพื้นที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้วัดไพโรจน์ประชาราม เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง ตำบลรือเสาะ อำเภอรือเสาะ จังหวัดนราธิวาส จัดตั้งวัดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบันยังไม่มีพระอุโบสถ ใช้ปฏิบัติศาสนกิจ ตลอดจนยังขาดการพัฒนาในหลายๆด้าน ซึ่งปัจจัยที่ได้จากการทอดกฐินในครั้งนี้ ทางวัดจะได้นำไปจัดสร้างพระอุโบสถ และพัฒนาวัดดังกล่าวให้มีความพร้อมยิ่งขึ้น ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวจะขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด